สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสดนะครับห้าโมงเย็นยี่สิบแปดนาที วันนี้คุยกันเรื่องภาพและเรื่องราวที่มีการแชร์แล้วก็นำเสนอใน เฟซบุ๊ก ขออนุญาตคุณไพโรจน์วาสนาโกมุตนะครับ เป็นประเด็นภาพซึ่งตัวคุณไพโรจน์โพสต์ภาพ แล้วก็เขียนอธิบายขยายความในทำนองว่าจากมุมปาก มีเส้นนี้เดินทางมาวันที่ห้า มาถึงใต้ขากรรไกรซ้ายดังภาพ นี่แหละเส้นทางเดินของพยาธิ ทานส้มตำปูปลาร้าประมาณสิบวัน จากนั้นก็ไล่เรียงว่าปัจจุบันไม่มียารักษาอย่างไรจะต้องใช้วิธีไหนในการรักษา ภาพนี้แน่นอนครับหลายคนดูแล้วก็หวาดเสียวเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะ ลักษณะคือเป็นเส้น และถ้าเจ้าของภาพระบุว่าเป็นพยาธิไชผิวหนัง ก็แปลว่ามันเข้าไปไชตรงผิวหนังของเราเนี่ยนะ แล้วก็เดินเล่นอยู่แถวนี้ ก็ไปที่หน้าหวาดเสียว ถึงกระนั้นก็ตามนะครับแง่หนึ่งก็กลับมีคนไปคิดถึงประเด็นนี้ว่า ไม่น่าจะเป็นกรณีของการทานส้มตำปูปลาร้าอย่างที่เจ้าของภาพระบุ แต่อาจจะเป็นกรณีอย่างที่เคยเกิดขึ้นก็คือเป็นพยาธิซึ่งอยู่ตามพื้นดิน อยู่ตามจุดที่เคยมีอุจจาระของอึของสุนัขของแมว แล้วมันมีพยาธิไชเข้ามาตามผิวหนัง เวลาเดินเท้าเปล่าหรือเวลาไปนั่งอาจจะชอนไชเข้ามา วันนี้เชิญอาจารย์คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมาให้คำตอบกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิตติมาฐิตวัฒน์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอเพราะฉะนั้นก็จะถามก่อนว่าภาพที่เห็นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตกลงมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่มันจะเข้าจากการกินปูปลาร้า
คือดูภาพแล้วนะคะก่อนอื่นต้องรู้ว่าลักษณะอย่างนี้มันเป็นลักษณะที่เรียกว่า creeping eruption หรือว่าเป็นการเดินของพยาธิ
อืม เส้นนี้คือการเดินของพยาธิอืม
ค่ะ คือพยาธิเนี่ยสามารถเข้าได้สองทาง
อืม
คือทางการกินกับทางชอนชัยทางผิวหนัง
อืม อืม
ลักษณะของมันเนื่องจากว่าพยาธิกลุ่มนี้เป็นพยาธิที่ไม่ได้อยู่ในคนคืออยู่ในสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาที่คนแล้วเนี่ย
อืม
ไม่สามารถจะไปที่อื่นได้ก็จะพยายามชัยออกอะค่ะก็จะอยู่แถวบริเวณผิวหนัง
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะที่เห็นสามารถเกิดจากชอนชัยก็ได้หรือเกิดจากกินเข้าไปก็ได้
อืม กินก็ได้
กินก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าดูอย่างนี้
อืม
ชอนชัยจะมีโอกาสน้อยกว่าเพราะว่า ต้องนอนลงไปค่ะต้องนอนลงไปที่พื้นถึงจะมีพยาธิชอนชัยเข้ามาได้เพราะฉะนั้นพยาธิที่กินแล้วเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยที่พบก็คือตัวจี๊ดอะค่ะ
อันนี้เราสันนิษฐานเบื้องต้นคือละเอียดชัดเจนหรือไม่ยังไงต้องต้องเจอกับผู้ป่วยก่อนถูกไหมฮะแต่
ค่ะ กับต้องจับเชื้อได้ด้วย
ต้องจับเชื้อให้ได้แต่ดูจากภาพนี้คุณหมอเชื่อว่าน่าจะเป็นจากการกินเข้าไป
ค่ะ
จริงๆเพราะโดยธรรมชาติคนคงไม่เอาไปนอนเอาหน้าแก้มแนบดิน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็จะมีว่าไปนอนอาบแดดอะค่ะ
เออ
แล้วก็จะโดดโดนแถวหาดทรายหาดชายชายชายทะเลอาจจะมีพยาธิหมาแมวอะค่ะ
อืม
ก็อาจจะโดนที่เคยเห็นก็คือชัยตามตัวตามก้นอย่างเงี้ยมีค่ะ
ก็แปลว่ามันถ้าเข้าตรงนี้มันก็จะวิ่งชัยอยู่แถวผิวหนังตรงนั้น
วิ่งเฉพาะตรงนั้นเลยค่ะ เข้าตรงไหนชัยตรงนั้น
เข้าตรงไหนชัยตรงนั้น
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่ามันไปเหยียบมันแล้วมันชัยขึ้นมาถึงข้างบนถึงคอเลยใต้ขากรรไกรเลย
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเข้ามันเข้าเลยชั้นส่วนบนไม่ได้
ไม่ได้
เพราะมันเป็นพยาธิของหมาแมว ยังไงก็เข้าไม่ได้
อืม พยาธิของสัตว์
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พยาธิของคนเพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นที่ขาก็แปลว่ามันเข้าที่ขานั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงจุดบริเวณตรงนั้น
จุดนั้น
ถ้าเห็นที่ก้นก็แปลว่าไปนั่งแตะแล้วมันชัยเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าเห็นตรงนี้ ยกเว้นว่าคนนี้จะเอานอนไปนอนเอาหน้าแก้เอาเอาเอาแก้มขากรรไกรแนบ
กับพื้นซึ่งทำให้พยาธิมันไชเข้ามาได้
ซึ่งโอกาสก็ยาก
ซึ่งโอกาสน้อย เพราะฉะนั้นน่าจะเกิดจากการกินค่ะ
อ่ะทีนี้เป็นไปได้เหมือนกันว่ากิน
เป็นไปได้
คนที่โพสต์หรือเจ้าของภาพเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของการไปทำทานส้มตำปูปลาร้าเป็นไปได้ไหมเอานี่ถามเข้าประเด็นเลย
ค่ะ คือพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยจะอยู่ในปลานะคะ ปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืด
ค่ะ เพราะฉะนั้นปลาล้าเนี่ยก็เป็นปลาน้ำจืดทำจากปลาน้ำจืด
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดก็ได้
แต่มันหมักมาแล้วนะ
หมักแต่ว่าหมักมันไม่ใช่พยาธิตายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นมันมาด้วยตัวอ่อนนะคะ เป็นซิสมันถูกหุ้มอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกินเข้าไปต้องโดนน้ำย่อยย่อยถึงจะออกมาเป็นตัวอ่อนเล็กๆอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ใช้ได้
เพราะฉะนั้น ปูปลาปลาร้าเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะ
อยู่ในปลาร้า
อยู่ในปลา
อ่ะ
ปลาไม่สุกเป็นได้ปลาน้ำจืดนะคะ
ปลาน้ำจืดปลาทะเลไม่เกี่ยว
ค่ะ ปลาทะเลไม่เกี่ยวสำหรับพยาธิตัวจี๊ดนะคะยังไม่ถ้าเราพูดถึงพยาธิอาจจะมีหลายตัวกว่านี้
อ่ะพยาธิตัวชี้ อืม
ซึ่งถ้ากินของสุกๆดิบๆก็เป็นพยาธิได้หมด
อืม เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือปลาร้าซึ่งเอามาทำส้มตำเป็นไปได้ปูล่ะปูปูเค็มปูเค็ม
ค่ะ ปูเค็มไม่มีไม่ไม่มีตัวจี๊ดค่ะ แต่ว่า อะไรก็ตามที่กินปลาเข้าไป เช่นกบ หรือนกแล้วแต่ค่ะ งูอย่างเงี้ยค่ะงูกินกบอีกทีหนึ่งก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้จะสามารถทำให้เกิดโรคได้
อืม อ่าเพราะฉะนั้นหลักของมันก็คืออยู่ในปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืดค่ะ
อะไรที่กินปลาน้ำจืดเข้าไปและอะไรที่ไปกินไอ้เจ้าตัวที่กินเข้าไปอีกทีหนึ่งมีโอกาสจะมีเชื้อนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะ
ถูกไหมฮะแล้วทำไมมันไปอยู่ในอุจจาระอึหมาแมวได้อะถ้าอย่างนั้นเราถามต่อ
ใช่ค่ะ คนละตัวค่ะ
คนละตัวกัน
คนละตัวแต่คือคือที่พูดถึง เอ่ออึหมาแมวเป็นพยาธิอีกตัวหนึ่ง
จากการกิน อีกตัวหนึ่ง
พยาธิตัวอื่นค่ะ
นะ อาจารย์หมอเห็นในภาพนั้นบอกได้ไหมมันจี๊ดชนิดไหนยังไงมันดูเหมือนทางเดินของมันเป็นเส้นนะ เป็นเส้นแล้วก็ ยึกยือฮะ
ค่ะ
ยึกยือแล้วก็เป็นเส้นแดงๆอย่างเนี้ย อันนี้คือมันมันเลื้อยเดินไปตอนนี้เราไม่รู้อยู่ตรงไหนใช่ไหมจากภาพเนี่ย
ไม่ทราบค่ะเพราะว่ามันจะเดินของมันเองมันไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เพราะมันพยายามจะออกอะค่ะก็เลยไม่ทราบว่ามัน
อืม
อยู่ตรงไหนแน่แต่
มันไปไหนต่อได้อะไหนๆเป็นความรู้ละ
ต้องดูว่าปลายสุดมันอยู่ที่ไหนแล้วก็เดือนอาทิตย์วันหนึ่งเนี่ยมันเดินมากน้อยแค่ไหนอะค่ะแต่มันเดาไม่ได้เพราะจริงๆมันเดินได้สามร้อยหกสิบองศา
อืม แล้วถ้าผมเป็นคนคนนี้ผมจะรู้สึกไงคัน
ไม่อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ค่ะ
อาจจะไม่รู้สึก
ค่ะคือปฏิกิริยาของร่างกายนี่ไม่แน่นอนบางคนก็อาจจะคันบางคนก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรอันนี้ต้องถามต้องถามคนไข้
อ่า ต้องถามคนไข้เพราะฉะนั้นวันนี้บทสรุปก็คือดูเบื้องต้นอย่างนี้เวลามีคนไข้มาอย่างนี้เราเป็นหมอต้องถามอะไรยังไงเพื่อจะชี้ว่าตกลงมันมาจากการกินหรือมันเอาหน้าไปแนบหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะ ก็คงต้องถามประวัติอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้ไปอยู่ที่ดินนอนที่ดินคือทำงานอะไรเกี่ยวกับคลุกอยู่กับพื้นหรือเปล่า
อืม อืม
นะถ้าไม่มีก็อย่างคนนี้น่าจะสงสัยว่าจากกินก็ถามเรื่องประวัติกินของสุกๆดิบๆอะค่ะ
อืม
ถ้ามีเนี่ย อาอาจจะถามเพราะคนที่ชอบกินสุกดิบเนี่ยยังไงก็ชอบคือต่อให้บอกว่ามีพยาธิก็ยังกิน
อ่าเพราะฉะนั้นทางแก้ถ้าเราจะแนะนำในฐานะหมอก็คือทำให้สุกซะก่อน
เพราะฉะนั้น ค่ะ
ปลาร้าก็ไปต้มสุกซะก่อนแล้วก็มาใส่
ทุกอย่าง ทุกอย่างสุกหมด
ทุกอย่างสุกก็จะแก้ได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ก็จะอืม
เหมือนที่ กระทรวงสาธารณสุขเคยออกอะค่ะ
อืม
ล้างกินของร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือ
อืม
ค่ะก็จะดีก็จะเป็นการป้องกันพยาธิได้ทุกอย่าง
อ่ะอันนี้คือเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่ามันจากการกินจริงๆ
ค่ะ
คราวนี้ผมนึกภาพไม่ออกมัน อธิบายได้ไหมฮะสมมติเรากิน ใส่เข้าไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็อร่อยดีแล้วมันเข้าไปยังไงมันถึงมาโผล่ข้างนอกเนี่ย
เอาเป็นตัวตัวจี๊ดนี่นะคะตัวนี้
ตัวเนี้ยที่เห็นในภาพเนี่ยตัวจี๊ดเนี่ย
ก็คือเวลากินเข้าไปเราจะกินเป็น ตัวที่มันอยู่ในซีสอะค่ะตัวที่มันมีตัวถุงหุ้ม
เออ
พอกินเข้าไปแล้วจะถูกย่อยในน้ำย่อยของกระเพาะอาหาร
อืม
แล้วพยาธิก็สามารถเจริญเป็นตัวอ่อนได้ออกมาก็จะชัยออกมาค่ะเพราะว่า
อืม
เอ่อเราเนี่ยเพราะปกติถ้าเป็นพยาธิของคนนะคะมันก็จะอยู่ในกระเพาะไปที่ลำไส้ค้างอยู่ตรงนั้น
อืม อืม อ่ะถ้าเป็นของคน
ถ้าของคนถ้าเป็นพยาธิคนแต่บังเอิญว่าตัวนี้
อ่า ที่มาแย่งอาหารของคนที่เราได้ยินกันมาเนี่ย
ค่ะที่เราที่เราเคยได้ยินมันจะอยู่ในลำไส้ถ่ายออกมา
อ่า มันจะอยู่กับตัวเรา
ค่ะถ่ายออกใช่ถ่ายออกมาก็มีพยาธิหรือมีไข่พยาธิพยาธิคนแต่อันนี้เนื่องจากมันไม่ใช่พยาธิคนนะคะ
ลำไส้ อืม อันนี้คือพยาธิคน อืม อืม
มันก็จะชัยออกมาแล้วก็พยายามจะออกอะค่ะโดยการจะชัยไปตรงไหนก็ได้บังเอิญว่าคนไข้คนนี้มันชัยมาที่หน้าก็จะเห็นเป็นผื่นอยู่ที่เป็นรอยเดินของมันอยู่ที่หน้าคนไข้จะให้ประวัติเลยว่าวันหนึ่งอาจจะเคลื่อนไปเซนหนึ่งสองเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่ามันเดินมากเดินน้อย
อืม
คือมันพยายามจะออกมันไม่ได้พยายามจะเข้า
อืม คือมันไม่สามารถอยู่ในร่างกายแบบพยาธิคน ที่จะอยู่ตามลำไส้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันจะดิ้นรนของมัน
ค่ะ
เพื่อจะเคลื่อนตัวออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะ เข้าไปเนี่ยยังเป็นถุงอยู่เลย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
แล้วไปเจอกับเอนไซม์ของคน
ค่ะ
แล้วก็เกิดกลายเป็นตัวขึ้นมา
ย่อยค่ะ
กลายเป็นตัวขึ้นมาปุ๊บมันไปอยู่ในลำไส้คนเหมือนมนุษย์หรือเหมือนพยาธิคนไม่ได้
ไม่ได้
มันก็จะต้องดิ้นรนออกมาใกล้ตรงไหนออกตรงนั้น ซึ่งก็คือจะออกผิวหนังอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
สุดท้ายเราทำยังไงฮะ
อาจจะเดี๋ยวนะคะพอดีว่ามันออกตรงไหนก็ได้อาจจะเคยได้ยินว่าพยาธิตัวจี๊ดชัยมาที่ลูกตานะคะ
อืม เอาเคยเห็นเคยได้ยิน
เคยได้ยินหรือว่าชัยไปที่ระบบประสาท
เออ เออ
สมองคือ
ครับ
ชัยมันชัยได้ทุกที่ค่ะแต่ว่าเอ่อเราจะพบที่ผิวหนังบ่อยที่สุด
อืม อืม
คือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะจะออกมาที่ผิวหนัง โอกาสที่จะไปเป็นที่อื่นเนี่ยน้อยมาก
ส่วนใหญ่ออกทางผิวหนัง
ผิวหนังค่ะ
นะฮะแต่ถ้ามันขึ้นสมองก็เป็นไปได้
ค่ะ
เคยมีคนรู้จักบอกว่าเป็นกรณีที่พยาธิขึ้นสมองอันนึงมันจะไปกินกุ้งเต้นน่ะ
คือมันมีพยาธิหลายตัว ไม่ไม่แน่นอน คือกินสุกกินดิบเนี่ยเป็นได้หมด
กินดิบมีความเสี่ยงทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ขึ้นสมองเกือบตายนี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
ค่ะ มีจากกินหอยกินอย่างอื่นก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ตัวจี๊ดตัวเดียวนะคะ
อ่านี่เราพูดถึงตัวจี๊ดซึ่งสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าถ้าทานปูต้มตำปูปลาร้าก็คงมาจากปลาร้าที่ทำมาจากปลา
ค่ะ
ซึ่งไม่สุก
ซึ่งไม่สุก
มันยังมีถุงหุ้มไอ้พยาธิตัวจี๊ดเรากินเข้าไปมันเกิดเอนไซม์ของเราผสมผสานกลายเป็นตัวก็เลยดิ้นรนออกไป
ค่ะ
สุดท้ายเราจะทำยังไงถ้ามันเกิดขึ้น
มียารักษาค่ะ เราใช้ยา
อืม
ฆ่าพยาธิได้
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือแนะนำคนไข้คือไอ้เรื่องรักษาเนี่ยยังไม่สำคัญเท่าป้องกัน
อืม อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม
เป็นแล้วรักษาแล้วก็เป็นอีก
ถ้ายังมีพฤติกรรมการกินเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะว่ากินเหมือนเดิม
อืม
ไม่เคยเปลี่ยน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในถ้าคนไข้ที่เป็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าให้กินยาถ่ายพนะถ่ายพยาธิทั้งหมดยี่สิบเอ็ด
อืม
วัน สาม อาทิตย์อะค่ะ
อืมถึงแม้จะเป็นพยาธิสัตว์ก็ตาม
ค่ะเพราะว่า
ไม่ใช่พยาธิคนก็ใช้ยาถ่ายพยาธิได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้คนไข้ก็ไม่ชอบอยู่แล้ว จริงๆปล่อยทิ้งไว้ตายเอง แต่ก็ไม่มีใครอยากให้มันเดินอยู่ รวมทั้งเราไม่
เวลามันเดินเรารู้สึกไหม
ไม่รู้สึกค่ะ แต่ว่ามันดูน่ากลัวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แล้วดูไม่สวยด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีใครอยากได้พยาธิทิ้งเอาไว้ในตัว
อืม
เราก็มักจะให้ยากินนะคะ
ก็ให้ยาสุดท้ายมันจะตายเอง
ตายเองค่ะ
ตายเองยกเว้นมันออกมาได้ทางไหนเปลือกตาออกมาได้ไหม
มันเดิน ถ้าอย่างนี้กรณีนี้คงไม่ถึงอะค่ะมันมักจะตายเอง
เพราะมันไม่ได้ขึ้นมาออกที่เปลือกตา
ค่ะ มันยังไกลอยู่
มันไม่รู้เนี่ยว่าวิ่งไปทางนั้นเดี๋ยวขึ้นเปลือกตาเดี๋ยวมีทางออกมาไม่รู้นี่
ค่ะ ค่ะแต่ว่าพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะ
อืม
ไม่ได้มาด้วย รอยเดินอย่างนี้นะคะส่วนมากมาด้วยก้อนนูนเลื่อนที่อะค่ะ
อืม
พยาธิอยู่ตรงไหนอะเนื่องจากมันชัยออกมา มันจะชัยได้ไม่ค่อยถึงผิวอะค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นปฏิกิริยาของร่างกายเป็นก้อนนูนนะคะ สมมตินูนตรงนี้ก็นูนเคลื่อนไปตรงนี้ นูนที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือไม่ออกมาถึงผิว
ค่ะส่วนมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีมันอยู่ลึกกว่าใต้ชั้นผิวหนังเพราะฉะนั้นมันชัยของมันแต่เราจะไม่เห็นเป็นเส้นเป็นก้อนนูนๆซึ่งเคลื่อนที่ได้ไอ้นั่นก็ใช่เหมือนกัน
อยู่ลึก ค่ะ ไม่เห็นเป็นเส้นเป็นก้อนนูน ค่ะ นั่นก็ใช่ อันนั้นอาจจะเป็นแบบที่พบบ่อยค่ะ แบบที่เคลื่อนเป็นเส้นเนี่ย พบน้อยกว่า
ไอ้ที่มันออกมาถึงชั้นผิวหนังข้างนอกพบน้อยแต่แบบเดียวกันเพราะฉะนั้นก็วิธีรักษาคือให้ยา
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้ยาเหมือนกัน
ให้ยาเหมือนกันแล้วก็แผลเป็นมาหายไหมฮะ
แผลหายค่ะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึง อาจจะมีรอยดำนิดนึงอะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคำแนะนำของหมอก็คือว่าอยากกินอะไรที่มันไม่สุก
ค่ะ
นะถ้าจะป้องกันให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางคนก็บอกฉันกินมาทั้งชีวิตไม่เป็น
ก็โชคดีไงคะเลยไม่เป็น
อืมก็โชคดีก็เลยไม่เป็น
ใช่ค่ะก็เลยไม่เป็น
ถ้าโชคร้ายก็มีโอกาสเป็น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันคนละตัวกับไอ้ที่เข้าตามผิวหนังใช่ไหมอาจารย์หมอ
เข้าตามผิวหนังคนละตัวมีอีกตัวหนึ่งค่ะ
เป็นพยาธิเหมือนกัน
เป็นพยาธิเหมือนกัน
อันนั้นยังไงไหนๆมาแล้วก็พูดกันไปพร้อมกันทีเดียว คือเป็นกลุ่มพยาธิเหมือนกันแล้วมันอาจจะมาโผล่ตามผิวหนังที่ขาที่
ค่ะ
ก้นที่เอวถ้าเราไปแนบอะไรยังไงเนี่ยมันยังไง
คืออันนั้นมันเป็นพยาธิของสัตว์
อืม
ที่ ถ้าเราไปนั่งอยู่หรือว่าไปอยู่บริเวณที่มีพยาธิมันจะชอนชัยได้เนื่องจากว่าเป็นพยาธิสัตว์เพราะนั้นมันจะชัยไม่ลึกคือชัยอยู่เฉพาะผิวหนังเท่านั้นลักษณะที่เห็นมันก็จะเป็นเหมือนพยาธิเดินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือคนละแบบเลย
คนละแบบอันนั้นชัยข้างนอก
มันเจาะเข้าไปได้ยังไงต้องมีแผลไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะมันเหมือนพยาธิปากขอเราอะค่ะ
หมายความว่าถ้า ถ้าเคราะห์ร้ายไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อยู่บริเวณ
หรือเราไปยืนยืนยืนอยู่ตรงนั้นแล้วบังเอิญผิวหนังเราไปจ่อมอยู่มันเจาะได้เหรอ
ค่ะ ได้ค่ะอยู่นะคือบางคนอย่างที่ตัวอย่างที่พบก็หลายคนที่เป็นกรรมกรนะคะเดินไม่ใส่รองเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องทำงานเกี่ยวกับ
อืม ครับ
ดินทรายซึ่งมีสุนัขจรจัดอยู่บริเวณนั้นด้วยนะคะ
อืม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 
ก็จะมีพยาธิไชเข้าที่เท้า
อืม
มีเด็กเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะค่ะก็จะมีบางทีกอดนี่คะก็จะมีพยาธิไชตามตัวก็มีค่ะ
อืม อืม
แต่มันจะเข้าไปบริเวณที่
อันนี้คนละแบบกัน
โดน ค่ะ
อันนี้คือเข้าเข้าไม่ถึงข้างใน
เข้าไม่ถึงค่ะ
ไอ้ที่เราพูดกันกรณีแรกถ้าเกิดจากการกินพยาธิตัวจี๊ดจากปลาแล้วมันผ่านวงจรอะไรมาอันนั้นก็คือมันเป็นถุงตัวพยาธิแล้วเข้าไป
ค่ะ
เติบโต
แต่เอ่อค่ะ
แล้วพยายามจะหาทางออก
ค่ะ
แต่อันนี้คือเข้าไปแต่เข้าไปได้แค่ชั้นผิวหนังก็เลยไปเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ตรงนั้น
ใช่ ค่ะ
นะส่วนใหญ่อันนี้มันอยู่ในมูลของสัตว์เลี้ยง
สัตว์สัตว์ได้ทั้งนั้นค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเป็นพยาธิของอะไรแต่เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้พยาธิจากสัตว์เลี้ยงมากที่สุด
อืม อืม อืมอย่างที่หมอบอกเมื่อสักครู่เด็กอุ้มหมาได้เหรอฮะ
เออคงไม่ได้เขาอาจจะเลี้ยงแบบใกล้ชิดมากอะค่ะ
เออ
ก็คือมันจะต้องมีอุจจาระของสัตว์พวกนี้ค่ะซึ่งมีพยาธิค่ะ
เออมีอือหมาพูดกันตรงๆอือหมาอือแมว
ค่ะ
นะ
ซึ่งมีพยาธิเพราะนั้นเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงใกล้ชิดมากอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเหล่านี้มันเคยมีข้อมูลมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแต่กรณีนี้มันต่างกันอย่างกรณีอย่างการกินอย่างที่ว่าแล้วแก้ยังไงฮะอันนี้คือมันเข้า
ค่ะ
มันเจาะเข้าไปได้แต่เข้าไปได้แค่ชั้นใต้ผิวหนังแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ลึกกว่านั้นเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไงฮะเห็นอย่างนี้
อ่ากินยาเหมือนกันค่ะ
กินยาฆ่าเหมือนกัน
ค่ะแต่ว่าไม่ต้องนานขนาดยี่สิบเอ็ดวัน
อ๋อไม่นานเท่า
ไม่นานเท่า
อืม ก็รักษาไม่ยากใช่ไหม
ค่ะอันนั้นรูปที่เห็นนี่เป็น
อ่าคุณหมออธิบาย
รูป หลังรักษาแล้วค่ะหนึ่งสัปดาห์ก็จะเห็นว่าผื่นที่เคลื่อนนูนๆนะคะข้างซ้ายเป็นก่อนรักษารักษาแล้วหนึ่งสัปดาห์เป็นภาพด้านขวานะคะ
อืม อืม
ก็จะเห็นผื่นที่มันเป็นรอยนูนเหมือนผื่นของคนไข้ที่เราพูดถึงวันนี้ค่ะ
อืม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 
พอรักษาไปได้หนึ่งอาทิตย์รอยนูนปฏิกิริยาทั้งหลายมันหายหมดเลยเห็นไหมคะ
อื
มันจะน้อยลงไม่นูนแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่เดินแล้วคนไข้ก็จะรู้เลยว่ามันไม่เดิน
ม แล้วมันไปไหน
มันตายค่ะ
ก็ตายอยู่ในนั้นเหรอ
ตายอยู่ในตัวเนี่ยแหละค่ะ
ตายอยู่ในนั้นแล้วก็แล้วมันก็จะหายไป
ค่ะเพราะว่าพอมันตายมันก็จะโดนร่างกายย่อยสลายไป
อ๋อนี่หนึ่งสัปดาห์แต่ว่าการกินยาถ้ากรณีถ้าวินิจฉัยว่าเข้าทางปากแล้วอย่างที่บอกว่าจากข้างในจะพยายามออกมาข้างนอกจะกินยานานกว่าเพราะมันลึกกว่า
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันอยู่ลึก
ถูกไหม ถ้าใช้จากข้างนอกเข้าไปอย่างอีกกรณีหนึ่งอย่างที่คุณหมออธิบายก็คืออันนี้จะกินยาสั้นกว่าเพราะมันอยู่ตื้น
ค่ะ มันอยู่ตื้นกว่าค่ะ
อยู่ภายนอกอันนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเจาะจากภายนอก
ค่ะอันนี้จากภายนอกอันนี้ประวัติชัดเจนค่ะ
อืมยังไงฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของเมื่อปี สองพันสิบเอ็ดอะค่ะที่ฮอตกค่ะแล้วก็
ใช่ฮะ อ๋อ อ๋ออ๋อที่เคยเป็นข่าวที่อุทยานไงฮะ
คุณคุณสรยุทธ์จำได้ไหมคะ ค่ะที่อุทยานแก่งกระจานที่ไปช่วย
อืม ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นหัวหน้าอุทยานนะคะขออนุญาตเอารูปมาใช้เลยนะคะ
อืม อ่าขออนุญาตนะฮะไม่เป็นไรฮะเอาคุณหัวหน้าชัยวัฒน์
ค่ะ
คุ้นเคยกันอันนี้ก็คือว่ามาแตะที่พื้นดิน แล้วมีพยาธิขึ้นมา
ค่ะตอนนั้นที่เอ่อไปเข้าไปในป่าไปช่วยอะค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็กลับมาด้วย ผื่นเดือนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นพยาธิของสัตว์ซึ่งในกรณีนั้นคงเป็นสัตว์ป่า
อืม อืมเพราะมันอยู่ในป่า
ซึ่งเข้า ค่ะเพราะว่าเดินในป่าคุณชัยวัฒน์เดินในป่าคนเดียว
อืม อ่า นี่ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
เรื่องพวกนี้เราควรกลัวไหม
อ๋อ
เออก็ควรกลัวนะผมฟังอยู่ผมยังกลัว
กลัวพอสมควรดีไหมคะอย่ากลัวมาก
ฮะฮะ เออ
กลัวต้องก็ควรจะกลัวค่ะแต่ว่าเรารู้ว่าเนื่องจากมันเป็นพยาธิของสัตว์เนี่ย
อืม อืม
มันไม่น่าจะไปไหนไกล
อืม อืม
นะคะแล้วก็แต่ว่าเรื่องของการกินนะคะไม่ใช่แค่พยาธิตัวจี๊ดเท่านั้นที่เข้าทางอาหารสุกๆดิบๆค่ะไหนๆมาแล้วขอบอกว่า
อืม เชิญฮะอ่าไหนๆก็ไหนๆมาละเป็นไง อืมเชิญฮะ
เอ่ออยากให้ทุกคนกินอาหารที่สุกอะค่ะ
อืม
ถ้าอย่างชอบปลาร้ามากขอเป็นปลาร้าสุกหน่อยได้ไหมคะทำให้มันสุกนิดนึง
อืม ต้มซะก่อนแล้วค่อยใส่สิอืมอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอ่ออาหารป่าอาหารสุกๆดิบๆทั้งหลายมันอาจจะอร่อยก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปกินมาเลยค่ะ
อืม อืมนะฮะมันมีนอกจากพยาธิตัวจี๊ด ยังมีอื่นๆอีกมากมาย
เยอะมากค่ะ
เกี่ยวกับพยาธิชนิดอื่น
พยาธิเยอะแยะค่ะรวมทั้งจะเชื้ออื่นก็มีนะคะ
อืม
ถ้าถ้ากลัวเอ่อเป็นโรคกลัวไม่สบาย
อืม
ก็ไม่ควรจะกินอาหารสุกๆดิบๆค่ะ
อ่ะ
แล้วก็อย่าลืมล้างมือ
อ่ะกินช้อนกลาง
ก่อน รับประทานอาหาร
ล้างมือนั่นแหละ
ค่ะ
นะ มีพยาธิอย่างอื่นอะไรที่น่ากลัวจะเกิดจากการกินแล้วมันจะไปโผล่อะไรยังไงไหมผมถามเผื่อไว้
ตัวอื่นเมืองไทยไม่มีแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าเมืองนอกอาจจะมีค่ะ มีมีไม่ใช่อาจคือแต่ละแต่ละ ประเทศแต่ละทวีปพยาธิมันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราไปกินอาหารต่างชาติก็ไม่ควรจะกินดิบนะคะ
อืม อืม
ไม่ใช่อยู่เฉพาะประเทศเราเท่านั้น
อืม ถามเข้ามามากมาย ซาชิมิ ปลาดิบ มีไหม
ก็ต้องถามว่าปลาดิบน่ะใช้ปลาทะเลหรือปลาน้ำจืด
โดยทั่วไปควรจะเป็นปลาทะเล
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าที่เขาเอามาขายให้เรากินนะคะมันเป็นปลาน้ำจืดหรือเปล่า โดยทั่วไปเป็นปลาทะเล ถ้าปลาทะเลจริงๆน่ะไม่น่ามีค่ะ แต่ว่า บางครั้งเนี่ยเราเอาปลาบางทีเอาปลาทะเลมาเลี้ยงน้ำกร่อย
อืม
หรือ เอาปลาน้ำจืดมาให้เรากินนะคะ ถามว่าเรารู้ไหมว่าเรากินปลาดิบเป็นปลาน้ำจืดหรือเปล่า ถ้าแน่ใจว่าปลาดิบที่เรากินเป็นปลาน้ำจืดเออเป็นเป็นปลาน้ำเค็มอะค่ะ
อ๋อ
เป็นก็คงไม่น่าจะมี
ถ้าน้ำเค็มไม่มีปัญหา
ไม่น่าจะมีค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นน้ำจืดมีความมีแน่ๆ
มีความเสี่ยง มีความเสี่ยง
คือน้ำจืดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีแน่ๆ
มีมีความเสี่ยงเพราะว่ามันก็เหมือนเราปลาก็เหมือนเรา ไม่ใช่ทุกคนเป็นพยาธิ
อ๋อ
ถูกไหมคะ พยาธิก็คือพยาธิ
อืม
เราทุกคนก็ไม่ใช่มีพยาธิเพราะฉะนั้นปลาทุกตัว
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีพยาธิ
แต่ปลามันไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิมันควรจะมี
ไม่ได้กินใช่ค่ะ
มันน่าจะมีเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงแน่ๆ
มันน่าจะมีมากกว่าเรา มันมีแน่นอน
ท่านี้กำลังจะบอกผมขอเวลานิดเดียวคือเออพูดแล้วได้คิดบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เลี้ยงปลาทะเลแต่เลี้ยงในน้ำกร่อย มันมีเยอะนะฮะแล้วเอามาทำปลาดิบก็มีความเสี่ยงเหมือนกันสิ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่มันต้องอยู่ที่ตัวชนิดปลาด้วยค่ะ เพราะบางชนิดเนี่ย
อืม
เอ่อเชื้อโรคเชื้อพยาธิมันไม่ชอบเข้าไปแล้วมันอยู่ไม่ได้
อืมก็แล้วแต่
ก็ก็ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนก็อย่างที่ว่านี่นี่แหละ นะถ้ากินปลาดิบจริงๆก็กินปลาทะเลแน่นอน แล้วก็กินให้สะอาดก็แล้วกัน
ค่ะ
นะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณหมอจิตติมานะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
และนี่คือเรื่องพยาธิได้ความรู้มากมายสวัสดีครับ